ถอดรองเท้าไงครับ
ถอดไม่เป็นใช่ไหมครับดูทรง
ใช่ครับ
ชัดมาก ตอนแรกกูก็ไม่ชัดหรอก กูชัดละ แล้วทำไมแต่งเป็นผู้ชายเฮ้ย นี่ดิ
ว้า โอ้โห คุณลุง คุณลุง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยแก๊งเราอยู่ไหนอะ
ข้างหลังข้างหลัง
ฮะฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่
เขาว่าไงครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเสือครับ
พี่เอ้ยตำรวจสวัสดีครับพี่ พี่ตำรวจสวัสดีครับพี่ ฮัลโหลครับพี่
โอ้ นี่เดี๋ยวดูชื่อกัน
ใครอ่ะคนในแก๊งเราใช่ปะ
ไม่รู้
ฮัลโหลครับพี่
คุณลุงไหม
เอ้ยหมี
พี่พี่พี่จำผมได้ไหม
อ้าวคุณลุง
ดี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  ไอ้ไหวไอ้ไหววะไอ้ช้างวะไอ้ไหวไอ้ไหวเนี่ย
ปกติค่ะของผู้ชายเจ้าชู้อ่ะ ผู้วิ่งถอยไปค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ พี่จำผมได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
น่ารักอยู่นะ
ใช่ใช่พี่เสือ
โอ้ ไปเล่นกับหมาต่อไป
อี หน้ามึง โทษที
แล้วอะไรพูดแรงขนาด
เอาเลยเหรอจะเข้าไปในผับเลยเหรอ
คนในแก๊งเรา
ไม่อันนี้พี่จำผมได้ยังไง
เออไป
เฮียพี่แล้วผมชื่ออะไรครับพี่ พี่จำผมได้ไหมเนี่ย
คนในแก๊งเราอยู่ไหนอะคุณลุง
เร็วเร็ว เจ๊ คนนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอเวนดี้ปะเนี่ย
ไม่รู้ ใครอ่ะ
สวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีครับ
กูเดิน
สุดสวยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อควีนครับ
เสียงเบา
ดีคุยกับหลินดิน้องถามอ่ะ
เสียงเบา
เออได้ยินได้ยินเสียงไหมคะ
อ๋อได้ยินครับ
จะหล่อชื่ออะไรคะมีหวานใจหรือยัง
เออชื่อชื่อหลุนครับ เป็นพี่น้องกับหลินครับ
เป็นพี่น้องกับหลินเหรอ
ไอหลิน
ใช่ครับ
ชื่อ ชื่อควีนนะครับ
หลิน
ว่าว่าไง
มานี่มานี่มานี่
สวัสดีครับไม่เข้างานกันเหรอ
โอเคครับ ไม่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 
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งเธอไปอ่ะกำลังรอเลยโอ้
แวะได้ไหมแวะได้ไหมไอริสไปแวะไหม
วิ่งเธอไปรออยู่
ลองลองลองคุยดูวิธีการพูดเขาอะ
มันไม่ได้บ้าค่ะไม่ได้ที่สุด
เลี้ยวก่อน เลี้ยว
มานี่มานี่
คุณลุงไปคุณลุงไปทำอะไรอ่ะ แล้วอยู่ตรงนี้แน่อยู่ตรงนี้แน่
ไปข้างในดิไปข้างในดิปะ
นี่พี่ก๊อตพี่ก๊อตเนี่ยคนเนี้ยผู้ชายอ่ะเขามาหาพี่อ่ะ
ครับ
อันตราย
ไหนคนไหนอะหัวบักอะ
คนคนที่ยืนข้างหลังพี่คนที่อมแน่นๆที่วิ่งหนีไปแล้วเนี่ย
อุ้ย
ไม่ครับไม่ครับ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อ๋อ
คุณลุงอะไรเนี่ย
<laughs>
กรอบกรอบ
เนี่ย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 คนเนี้ย
โห
ฮัลโหลครับ
เอาเฮ้ย ไอ้นม
เฮ้ย
ปรบมือกับเพลงแรกหน่อยได้หรือเปล่า
อ๋อยังไม่ยังไม่ต่อ
เฮ้ยไอ้นม เช็คไม่ได้เช็คไม่ได้เขาห้ามเช็ค
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนุ่มเฮ้ยใครอ่ะ
ครับใครอะฮัลโหล
ครับว่าไง
ครับ
วิ่งหนีไหมเนี่ย
ครับคุณ
ต่อครับ
วันนี้ครับ
อ๋อ
โอ้ชัดจัดยังพี่
ไอ้กายปล่อยกูลงเลย
ชัดยัง
มีเรื่อง ผมว่ามีเรื่อง
ต่อครับพี่ ต่อครับ ต่อครับพี่ ต่อครับพี่
เหรอ
ต่อครับพี่ผมเมื่อยแล้วครับพี่
เหรอ
จำไม่ได้เลยสักคน
หลุนมีหวานใจหรือยังคะ
ถอดถอดรองเท้าหน่อยครับถอดรองเท้าหน่อย
ถอดรองเท้าไงอ่ะ คนไข้มาถอดรองเท้าไงอะ
เออถอดรองเท้า
ไม่รู้อ่ะ หูดับหรือเปล่า
เออถอถอดรองเท้าไงครับ
ถอดไม่เป็นใช่ไหมครับ ดูทรง
ใช่ครับ
ชัดมาก ตอนแรกกูก็ไม่ชัดหรอกกูชัดละ แล้วทำไมแต่งเป็นผู้ชายอะเฮ้ย นี่ดิ
พี่สาวเขาเรียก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 คุณหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่น่าจะใช่นะ
เรียกเองไงหนุ่ม
โอ้มีเรื่องชัวร์ตรงนี้มีเรื่องชัวร์ไอพร ผมว่ามีเรื่องวะ
สแลชชู
เราจะไปเลยเราอยู่
สแลช S H O E S โอ้โหไอพรมานี่ดิไอพรมานี่ดิ
ว่าไงครับพี่
มึงเช็คไอเด็กบ็อกซิ่งเนี่ยดิมันแต่งตัว
คนไหนคนนี้เหรอครับพี่เหรอครับ
โอ้โหแว่นหน้าเป่าลูกโป่ง
หายแล้วครับพี่
พอแล้วพอแล้วเออ
เหรอครับพี่
แต่งตัวแนวไหนเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
เป็นผู้ชายเสียงแมนๆหน่อยดิ
มันแมนได้แค่นี้นะครับ
เสียงเสียงเด็กจังเลยครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยมาผับ
อายุสิบห้าครับ
มาเป็นสาวลำวงอะครับ
มาใส่กระโปรงแบบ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 ครับ
เฮ้ย อายุสิบห้ามันเข้าได้หรอที่เนี่ย
ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
แค่เดินเข้าไปแล้วเปิดประตูครับ
ผิดกฎหมายนะ
มีตำรวจด้วยเหรอครับ
ไม่มีหรอกตำรวจอ่ะแล้วมีอะไรปะล่ะไอ้หนุ่ม
ไม่มีครับ
มาใครนี่มาใคร
มากับคุณลุงครับ
นั่นไหนคุณลุงคุณลุงคนไหน
ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วครับ
แล้วเองอายุสิบห้าด้วย ไปไหนมาไหนคนเดียวด้วยนี่มาพี่ดูแลเองนี่มานี่ไปกับเพื่อนพี่เนี่ยไหมใช่ไหมไปไปอยู่พวกพี่ไป
อ่ะบอกชอบนี่พี่โทรไปเลย
หาคนคอเสียขายค่ะ
อะไรอะไรคอเลยนะ
ห้าสาย
พี่พี่ก๊อตได้ตัวแล้วพี่
ได้ยินแปลกๆเหมือนได้ยินคอเสียวอะไรสักอย่าง
จริงๆหนูชอบความเงียบความเงียบ
แบบอะไรนะ
ความเงียบชอบความเงียบชอบความสงบ
ความเงียบ
ใช่แบบถ้าได้เงียบทุกๆวันอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนพี่ชายพี่พี่ชายหนูก็ชอบเหมือนกันปะข้างหลังอ่ะพี่ชายข้างหลังหนูอ่ะ
พี่ชอบปะ
ชอบครับ
ชอบอะไรครับชอบอะไรอ่ะ
ความตุ๊ด
ไม่มีเสียงเหรอ
ไม่มีของ
ไม่มีเสียง
ไม่มีของเหรอไม่มีของเหรอ
ทำไมอลินอันนี้ปลอมเสียงมัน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 ไม่แมนตรงไหน
เงียบไปเหรอ
เอาถามมันไม่แมนตรงไหน
เนี่ยแหละเรื่องทุกวันนี้ก็เป็น
มันไม่เนียนเหรอ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเกียร์ไอสัตว์
รถเบนซ์กับหนูไหม
เบนซ์เหรอ
อืม
อะไรคือรถเบนซ์
ผ่ามาละ
ฮะ ดูผ้าเบนซ์มาแล้วเหรอ
กูเดินเข้ามาได้ยินพอดีอีก
จริงๆพี่เป็นแมลงวันหัวเขียวไง
โอ้โห หนู จะดีเหรอ
อืม
มันจะไม่ได้พัก มันจะฟันกันกระจุยกระจายนะ
ได้ชิวๆไม่เป็นไรบร วางสไปร์ด้วยนะอย่าลืม เหนื่อย
เราเข้าไปฟังเพลงกันไหมทุกคนไปปะ
เข้ามาอยู่ในใจได้ไหมคะ
เปิดยัง เปิดยัง
ไม่
ไปฟังเพลงดีกว่าหนู
ในใจหนูให้นุกเข้าไปอยู่
แล้วพี่ไปแล้ว
ใช่ไหม อ่ะเข้าไปฟังเพลงดีกว่ากันไปทุกคนไปไปไป
อุ้มไปเลย
อ่ะอ่ะนะสมมติ
เร็วเร็ว
หน่อยหนูน้องผัวเรียกสิ
เฮ้ย
ถึงวันไหนอันเนี้ย
นานเนาะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวหนุ่มเดี๋ยวพี่ดูแลหนูเอง
ครับ อันนี้ดูแลได้ใช่ไหมครับ
ได้ดิ ปลอดภัยอยู่แล้ว เราจะได้เข้าผับไหมเราจะถึงกันวันไหนโอ้ถึงพื้นอย่างนี้ยังไงก็รอดพี่แข็งแรงอยู่แล้ว <laughs>
เป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าครับหนู
ไม่เป็นไรครับสบายดี
ครับ
ขอแจ้งใบนะคะอีนี่หลุดโล